เวลาที่ผู้สูงอายุท่านเจ็บป่วยสิ่งที่จะตามมาก็คือความอ่อนแอทางด้านของจิตใจ เราเนี่ยนะคะจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถเป็นพลังใจ เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เวลาคนที่เรารักไม่สบายเรารู้สึกเจ็บปวดรู้สึกทุกข์นะคะ แต่การที่เรายอมรับความรู้สึกอะค่ะ จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามได้อย่างรวดเร็ว เพราะเรารู้นี่ว่าณวันนี้เรารู้สึกทุกข์เรารู้สึกเครียดเรารู้สึกกังวล เราแค่ยอมรับมันค่ะ การยอมรับไม่ใช่ความอ่อนแอ ไม่ใช่ความพ่ายแพ้นะคะ แต่เป็นการที่เรากำลังบอกตัวเราเองว่าฉันรู้สึกแบบนี้นะ เมื่อเรายอมรับความรู้สึกค่ะทุกคนค่ะ เราจะไม่จมดิ่งอยู่กับความรู้สึก แต่เมื่อเราไม่ยอมรับ เราอาจจะดูภายนอกเหมือนกับว่าเราเข้มแข็งนะ แต่จริงๆภายในอะค่ะ มันเจ็บปวด มันเจ็บช้ำ ดังนั้นตอนนี้ใครก็ตามที่คุณทุกข์อยู่ จงยอมรับความรู้สึกของคุณค่ะ แล้วเขียนออกมาก็ได้ว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้าง แล้วให้คุณอ่าน แล้วคุณจะเห็นตัวคุณเอง มันเป็นสิ่งที่คุณเขียนออกมาเป็นเหมือนกระจกเงา ให้คุณเห็นตัวคุณเอง แล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณจะเลือกทางไหน คุณรู้เลยว่า เอ๊ะ คุณต้องคุยกับใคร คุณต้องปรึกษาใคร คุณต้องฟังครูบาอาจารย์ พระอาจารย์ท่านไหนที่สามารถชุบชูจิตใจของคุณได้ เป็นท่านที่คุณเชื่อถือและศรัทธา